สองพี่น้องมาเกซทำเวลาดีในรอบซ้อมบริติชกรังปรีซ์สวัสดีแฟนๆ BK8 เกซินี่ Racing MotoGP นะครับ สัปดาห์นี้ครับศึก MotoGP สนามที่ 7 ครับ ไปแข่งขันกันที่ประเทศอังกฤษนะครับ ที่สนามซิลเวอร์สโตนครับ ในรายการบริติชกรังปรีซ์นะครับ แล้วก็คนที่ทำเวลาดีสุดนะครับ ก็คือมาร์คมาเกซครับ เรียกว่าเป็นนักบิดที่ผลงานดีมากๆปีนี้ฮะจากดูคาติเลโนโวทำเวลาไป 1 นาที 58.702 วินาทีครับ ส่วนอันดับที่2เนี่ยก็เป็นนักขับจาก VR46 นะครับอย่างโบมิเดลี่ครับทำเวลาตามหลัง 0.365 นาที ส่วนที่ 3 ครับคืออเล็กมาเกสครับทำเวลาตามหลังพี่ชายเนี่ย 0.421 วินาทีครับก็ถือว่า 2 พี่น้องมาเกสแล้วก็เป็น 2 รถดูคาติเนี่ยนะครับผลงานยอดเยี่ยมเลยครับเพราะว่าเข้าเป็นที่ 1 แล้วก็เป็นที่3ครับในการแข่งขันรอบ qualify หรือว่ารอบซ้อมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันต่อนะครับกับการแข่งขันรอบ sprint race ครับดูซิว่าจะมีแต้มหรือไม่สำหรับพี่น้องมาเกสแล้วก็สำหรับ BK8 เกซินี่ทั้งอเล็กแล้วก็เฟมินอัลเดเกรนะครับผลงานจะเป็นอย่างไรก็สัปดาห์นี้ดูกันยาวๆครับทาง channel ของเราก็จะมาอัปเดตผลการแข่งขัน แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจทั้งก่อนแข่งหลังแข่งแล้วก็ระหว่างแข่งด้วยในศึกบริติชกรังปรีซ์ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับอเล็กมาเกสแล้วก็เฟมินอัลเดเกรกันได้นะครับวันเสาร์รอบ sprint race วันอาทิตย์รอบ main race เดี๋ยวดูซิว่าแชมป์จะเป็นของใครและคู่หู BK8 จะขึ้นโพเดียมจะเก็บแต้มได้เท่าไหร่อันดับตารางคะแนนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในวันพรุ่งนี้และวันอาทิตย์นะครับฝากเชียร์ BK8 เกซินี่ Racing ด้วยครับ